เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกัน ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปอ่านประวัติ กัน อันนี้เป็นประวัตินะคะ ของที่เกาะพลับพลาที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ ที่อุทยาน ปี 2516 และปี 2518 นะคะร.9 นะคะ แล้วก็พระราชินีนะคะ เสด็จมาที่พระราชดำเนินมาที่เขื่อนแก่งกระจานนะเพื่อนๆมีกรมชลประทานเป็นเจ้าภาพนะจัดเตรียมสถานที่นะพระพาตรงเนี้ยที่ประทับตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างบน ประทับ2 ครั้งนะคะ2 ปีพศ 2516 กับ 2518 มีทรงพายเรือด้วยนะพายเรือพระที่นั่งส่วนพระองค์นะ พักผ่อนแล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่ที่เกาะเนี่ยเพื่อนๆมีประวัติ มาพายเรือเล่นน้ำกันแถวแถวบริเวณนี้นะคะ ก็เลย ตรงนี้เลยชาวบ้านเขาเลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นเกาะในหลวงนะคะเพื่อนๆหรือเกาะพระพา ตามประวัติที่มาดามอ่าน อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรง ที่มาดามแผนกล้องไปนะคะ จะเป็นเกาะพลับพลานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆไป เที่ยวชมรอบๆนะคะ มาดามไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ขึ้นเกินไปหรือเปล่านะคะ สวยเพื่อนๆต้นไม้ ต้นก้ามปูนะ ใหญ่ สวยมากเลย ร่มรื่นนะเพื่อนๆมีหญิงช้าให้นั่งเล่นแต่เพื่อนๆ <laughs> ที่เราก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะสองที่นะพาเรือออกมาไปเที่ยวที่ท่าเรือชาวประมงเมื่อกี้นะคะที่ท่านิงลมแล้วก็เลยมาเที่ยวที่เกาะพลับพลานะคะ ที่มาดามทำคลิปเดี๋ยวจะมีรายละเอียดไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับด้วย เรือ คู่ใจ <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มาพักที่ Boathouse นะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบ ที่เที่ยวท่องเที่ยวอะไรที่แปลกๆที่ลูกค้ายังไม่เคยมานะ มาแล้วเดี๋ยวมาดามจะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวในที่ที่มาดามมาแบบวันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อที่ Boathouse เลยได้เลยนะคะ ที่ในโปรไฟล์ของมาดามนะคะ แล้วหรือรายละเอียดในอินที่รายละเอียดในคลิปนะคะเพื่อนๆเราก็จะเดินทางกลับด้วยเรือลำนี้ของเรานะเพื่อนๆ พร้อมแล้ว เนี่ยน้ำใสๆ ล้างเท้าไปในตัว